สัตว์เหล่าใดประพฤติดีด้วยกาย ประพฤติดีด้วยวาจา ประพฤติดีด้วยใจ ในเวลาเช้า เวลาเช้าก็เป็นเวลาที่ดีของสัตว์เหล่านั้น สัตว์เหล่าใดประพฤติดีด้วยกาย ประพฤติดีด้วยวาจา ประพฤติดีด้วยใจ ในเวลากลางวัน เวลากลางวันก็เป็นเวลาที่ดีของสัตว์เหล่านั้น สัตว์เหล่าใดประพฤติดีด้วยกาย ประพฤติดีด้วยวาจา ประพฤติดีด้วยใจในเวลาเย็น เวลาเย็นก็เป็นเวลาที่ดีของสัตว์เหล่านั้น สัตว์ทั้งหลายประพฤติดีในเวลาใด เวลานั้นชื่อว่าเป็นฤกษ์ดี เป็นมงคลดี เป็นความสว่างที่ดี เป็นความรุ่งเรืองที่ดี เป็นขณะดี เป็นยามดี และเป็นการบูชาที่ดี ในพรหมจารีบุคคลทั้งหลาย สรุปแล้วจะนับว่าเป็นเวลาที่ดี จะนับว่าเป็น ฤกษ์งามยามดีนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องของเวลา แต่ขึ้นอยู่กับการกระทำทางกายวาจาและใจของเรา ถ้าทำดีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจในเวลาไหนนั่นแหละคือยามดีแล้ว ฤกษ์ดีแล้ว เป็นความรุ่งเรืองที่ดีเรียบร้อยแล้ว